โอ้ย หัวยุ่งมาก โอ้ทำงานจนหัวฟูเลยเรา ฟ้ามันก็อึมครึมอึมครึมนะ เออ จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ พักเครียด ดูเจสสิก้าแล้วกัน ดูไหม Wonderland เจสสิก้า น่าดูมาก ภาพสวยอยู่นะ น่าจะสวยไม่รู้ เอาไม่ดู ไปไหนก็ไป corridel ค่ายเดิม intro นางนี่มาเป็นแบบว่าค่ายหนังเลย
อืมอร่อย
เออ โอ้โห ดูสิดูดูไหม ซีนนี้อีกแล้ว เอาไม่มีหิมะเหรอ อาจจะยังไม่ถึง อันนี้ไง เห็นไหมหิมะ มันต้องเข้ากับช่วงนี้อย่างงี้ มีเต้นด้วยเว้ย แต่ไม่อินกับท่าเต้นตั้งแต่อัลบั้มที่แล้ว เนี่ย เก็บกระเป๋าอีกละ อีอันที่แล้วก็ เก็บไป
มดขึ้น
เพลง Fly เออ สวย โอ้ยซีนนี้ก็ดี ค่ายนี้มีศิลปินอื่นไหมอ่ะ คือแบบ ภาพแม่งเด่นมากอะแนวนี้ อ่ะ กี้อะไรแป๊บๆ มีตัวเล็กตัวใหญ่ แบบนี้ปะ คอนเซปต์แบบ Alice in Wonderland โอ้ แกคนอะไรโคตรสวยเลยวะ เนี่ย ไม่ต้องเต้นหรอก ยืนร้องเฉยๆอย่างเงี้ย ประกอบ เอ็ม วี แค่นี้ก็ตายแล้วแหละ โอ้โห เจ้าหญิงหิมะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ฉายาเขาเลยนะ เจ้าหญิงน้ำแข็งอย่างงี้ใช่ไหม โอ้โหหนาวไหมนี่ ถ่ายจริงๆเหรอวะ คือแบบ โอ้มีลงมีลม เนี่ยอีปิ้วปิ้วนี่คืออะไรวะ <laughs> มีทำไม อาจจะเป็นแบบ ไม่รู้ <laughs> โอ้ คืออะไร ฝัน หรือยังไง หรือไปกลับมาแล้ว หรือยังไง โอ้แต่ชอบอะชอบมากกับเพลงที่แล้ว ดูแล้วอิน เพิ่งกลับบ้านนอกมา คือกลับพิโลกแล้วแบบเออแม่งหนาว ค่อนข้างเย็นกว่าที่นี่เยอะอะร้อนเหมือนเหมือนเป็นคนเขาอะ <laughs> พอเข้าเมืองมาแล้วโอ้ร้อนเจอเจสสิก้าเข้าไปก็กระชุ่มกระชวยเลยอะเยี่ยชอบ ภาพก็สวยนะ เพลงก็ดี คนร้องก็นะ ไม่ได้อวยนะ นี่พูดจริงๆ แบบเพลงก็ดี มันก็เป็นป๊อปฟังง่ายๆแหละ ชุดเชิ้ตจริงๆชุดมันไม่ได้หวือหวานะ มันค่อนข้างธรรมดามากเลย แต่พอมันมาอยู่บนตัวเจสสิก้าแล้วมันก็เลยแบบ